แค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี อยู่น่ารักสักวัน
ความรักแท้จริงไม่มีอยู่เลย รักใครก็ต้องลงเอยช้ำเจ็บร้าวปวดทุกทีหาความรัก
นะทุกคนช่อง Tararat Sriurai ของเพื่อน เพื่อนถ่ายคลิปตอนทำการบ้านนะพอดี จะใกล้เปิดเทอมแล้วนะพอดี เพื่อนที่ YouTube หรือเพื่อนในคอมเมนต์ใน YouTube ใช่ไหมคอมเมนต์บอกเนาะ งั้นเพื่อนแล้วก็ลืมดูด้วยนะ ความรักที่มันตลอดชีวิตเลยนะใช่ไหม ตอนจบม.6 จะมีงานกินเลี้ยงนะพี่น้องเขาก็ จะให้ฝันหรือก็ให้อะไรก็ได้แล้วแต่เลยนะ เพราะหนูคือแฟนคลับคนแรกของหนูในชีวิต และคนแรกของหนูด้วยนะ เพื่อนๆรู้ว่าได้ทำการบ้านอะไรเนี่ย แยกเป็นปึกเลยเนี่ย ทำเป็น ทำทีอย่างนะ แต่ว่า นี่เป็นงานกับสังคมนะค่ะเนี่ย นี่ใช้หมุด planner เป็น ใช้เป็น กระดาษทด ไปก่อนนะ ใช้ไปก่อน มีสมุดเลยเยอะมาก ที่เก็บไว้นะนี่ ที่ planner ไว้นะเนี่ยมีความรักยังไงอะไรยังไงเนาะความฝันที่เราอยากจะเป็น แต่จะจริง ให้ดู planner ก่อนนะนี่รีวิวให้ก่อน ทำรีวิวไว้ today ก่อนเปิดเทอมค่ะว่าก่อนเปิดเทอมนะฮะอะไรเงี้ย เนาะ ปากกาที่ว่าเขาใช้ประจำมีประมาณแค่นี้นะ แป๊บหนึ่ง ปากกาที่ชอบน่ารักที่สุด ในชีวิต ขอบอก น่าจะเป็นพวกนี้แหละ อุ้ย น่าจะเป็นพวกนี้นะเพื่อนนี่ จะทำให้ดูด้วยเนาะได้ไม่ต้องเสียเวลารอคอยนะคะอย่าลืมกดไลค์แชร์ ช่อง Tararat Sriurai .com ด้วยนะคะแต่ตอนนี้ ยังไม่มีสปอนเซอร์ค่ะ ช่วยมาเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อไปแล้วก็ ในเมื่อแล้วก็จะหาเราก็ คนที่หาเรื่องพี่ได้ถูกจับไว้เนาะ คนชื่อ น้ำใสนะเพื่อนแล้วก็คนชื่อนนท์ด้วย โทษมันทุกกลุ่มเลย ที่ทำร้ายรุ่นน้องของพี่จนเสียชีวิตเนาะ ทำได้ ถึงข้อหนึ่งแล้วเดี๋ยว เจอกันเดี๋ยวเรื่องนี้จะเขียนยากหน่อยนึงนะ คำตอบข้อ2แต่เรื่องภาษาอังกฤษพี่ไม่ค่อยเก่งนะแต่ว่าเก่งเรื่องภาษาญี่ปุ่นมากกว่าพวกภาษาเกาหลีจีนเงี้ย พอได้นึงแล้วก็มีพี่เราช่วย ตอนในเพศแต่เด็กตอนเด็กเรียกพ่ออะไรป้าป๋าอะไรเงี้ย ประจำนะ เพราะเรารักกันแต่เด็กเลยแล้ว วันนี้ต้องปกป้องเขา ไม่ให้เขาหลงเชื่อผู้หญิงอื่นอีกต่อไป เพราะว่าพยายามจะหาเขาอยู่ทุกวันเนาะเพื่อน ตอนนี้ช่วยเราหน่อยนะแล้วก็เกสฟ้า ฟิว ขอร้องช่วยเราหน่อยนะเพราะเราตามหาเขาอยู่ เพราะเราอยากเจอเขา อยู่ตลอดนะ แล้วอย่าดูคลิปต่อที่เราใช้ในการเรียนไปแล้วนะอย่าลืมสละ